มาเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศการขี่ให้ดูนะครับ เนินข้างหน้าสูงประมาณ 30 องศานะครับ ชันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปถึงเนินผมถ่ายลงมาให้ดูนะครับ ดูมุมนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวขี่มือเดียวนะครับ ว่าจะไปได้ไหมมันเป็นทางทราย นะครับจะค่อยๆไปนะครับ มีเจ้าถิ่นด้วย มีเจ้าถิ่นด้วย นะครับจะค่อยๆไปครับ เพราะว่าขี่มือเดียว โอ้ยมันเป็นทางทรายครับ <laughs> ปัดเลย นะครับ ไปได้ครับไปได้โอ้ค่อยๆขี่ถ้าขี่สองมือไม่มีปัญหา อันนี้ขี่มือเดียวมือนึงถือกล้องไง โอเค เดี๋ยว ย้อนนิดนึง นะครับ เส้นทางที่ผมขี่ก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้ย โอ้ดินทรายมันเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมแพนกลับให้ดู เห็นไหมครับ สูงนะครับนะ ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่เนินนี้น่าจะประมาณ 30อะหรือไม่ก็เกือบ30 องศาสบายๆครับ ซูมให้ดู ซูมได้เอาซูมไม่ได้ ก็โอเคครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นทางข้างหน้าครับผม เดี๋ยวขี่ต่อไปให้ดูเลย นะครับ แต่จะไปไม่ไกลนะ เพราะว่า จะต้องขี่สองมือครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ อันนี้ขี่มือเดียวนะ มือหนึ่งถ่ายกล้องครับ นี่ก็เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ นี่เป็นดินทราย ปนดินร่วนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้สวยงามไหม อากาศโคตรดีอ่ะ แต่ทางข้างหน้านี่ต้องใช้สองมือนะครับขี่มือเดียวไม่ได้ ก็เดี๋ยว จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน นะครับ นี่เส้นทางที่ผมขี่นะ เห็นไหม ข้างๆเป็นแม่น้ำนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ดูก่อนดูก่อนนี่ ถ้าเห็นของจริงบอกเลยว่าโคตรสวย นี่เส้นทางที่เราขี่มานะครับ นี่ สวยงามสวยงามสวยงาม ก็เดี๋ยวเส้นทางข้างหน้าผมต้องใช้สองมือละ ใช้มือเดียวไม่ได้ครับ ก็โอเคใครอยากลองมาขี่แบบนี้ก็จัดได้ครับผมบอกเลยสนุกปั่นได้ครับ ถ้าอยากออกกำลังกายก็ปั่น ถ้าขี้เกียจก็ใช้ไฟฟ้า หรืออยากปั่นบวกขี้เกียจก็ใช้ไฟฟ้ากับ แรงปั่นก็โอเคครับผม